วันนี้เราจะมาดู ตะกรุด เลื่อนยศเลื่อนบารมี2หลวงพ่อเจ้าคุณพัดวัดห้วยด้วน นครสวรรค์นะครับ ปี 2564 นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขกันดีกว่า เรามาแกะดูนะครับ มันจะได้เลขอะไร แกะของออกมาด้านหลังก็เรียบๆนะครับ ด้านหน้า ปุ๊บ แกะมาดูครับ โอ้ตะกรุดลงยาสีทอง เลขอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยว อ๋อ นี่เห็นละ เลขที่ได้ 64 6442 สวยงามดีนะครับ ตะกรุดรุ่นนี้ ตะกรุดบารมี 2หลวงปู่พัด วัดห้วยด้วน สนใจก็ ไปหาเช่าบูชาได้ที่วัดนะครับ